กินข้าวยังไงให้ผู้เทคแคร์ร้านนี้เลย Nice to meet you ใครที่ชอบกินอาหารปิ้งย่างแบบสไตล์เกาหลี ต้องมาร้านนี้เลย ของที่เนี่ยคุณภาพเขาดี สด สะอาด แล้วก็อร่อย ที่สำคัญไม่ต้องทำเองด้วย มีคนทำให้ทุกขั้นตอนเลย วันนี้สั่งหมูสามชั้น แน่นๆแบบนี้เลย ข้าวสาหร่ายกิมจิ
Fucking broken.
นี่ต้องสั่งบะหมี่เย็น
You see me empty.
ก็อร่อย
Lessons in the bottle in my head of being dizzy, but you never fucking listen.
ร้อนๆ เลยจ้ะ รอกินอย่าง เดียวสวยๆ
Gotta jump to your conclusions.
ตัดให้พอดีคำ
I've been heading in directions where I end up getting bruises.
เหมือนรู้ คุณภาพอาหารและ
It's what the truth is.
การบริการ เอาเรื่องอยู่
I take the blame. Always getting jaded back around they're all the same.
จะบอกว่าน้ำจิ้มปลาร้า ที่เนี่ยเขาเด็ดมาก ยอมใจจริงๆ
Never wanna hear me, I've been bleeding from the start.
ค่ะ เนื้ออันเนี้ยอร่อยมากรสชาติกลมกล่อม
I got money, I got bills, and I got a broken heart.
สุดๆ เห็นแบบนี้สั่งมา สองชุดนะจ๊ะ
Fuck the love, I'm needing trust.
นี่จ้า
A kiss can make me stronger, but it's fixing no one's heart.
ข้าวเขย่า เป็นข้าวของ เกาหลีเขาอะ ผู้ชายเขย่า
I don't need the closer, I just need a will to start.
ให้แบบนี้เลยจ้ะ ไม่ต้องเขย่าเองให้เปลืองแรงจ้ะ
Thumbing through prescriptions as the laces were apart.
เสร็จออกมาหน้าตาแบบนี้เลยจ้ะ
So I'm back into the track of where my head is going mad.
ชีสดี มาก อิ่มอร่อยกลับบ้านจ้ะ
Got a thirty.